อุ้ย เอาละครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ตอนนี้บ่าวหยองก็ได้หนูมาหนึ่งตัวครับ เห็นหยัง เห็นหยังบ่าวหยอง
โอ้ ส่ำกันกับหมาเลย
อู้ ส่ำกันกับหมา
โอ้ย หมากับคนก็คือกันเนาะ
โอ้ย เอา โอ้ เบิ่ง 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 พี่น้องเอ้ย
พาน หมาพาน
นี่แหละ
หมาพาน
ตัวแม่บ่าวหยองบ่เคยมีเมียก็ได้แค่ส่ำนี่แหละครับ
เออ ได้หนูมาตัวหนึ่งครับ
หมาพานครับ ไปลง
หมาพาน
หมาพานเพิ่นว่า
หมาพาน อย่าเสียหมาไปลงหม้อเลย นั่น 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 มันสิคาบแล้วนี้นะ
บ่ มันคาบมาให้ตัว
โอ้ ครับ พี่น้อง มื้อหยังนะ เมนูหนูย่างบ่
เดือดแล้ว
อยู่
หนูถอนขนครับ
หนูถอนขน <laughs> หนูแดดเดียว
หนูถอนขนครับ
อยู่นาบ่าวหยองครับ
โอ้ หม้อเดือดแล้ว
เดือดแล้วบ่
ครับผม
อ่ะ ถอนขน ถอนขน ถอนขน
ถอนขนครับ ถอนขน อ่ะ ครับ ก็จุ่ม จุ่ม จุ่ม จุ่ม
ไอ้ ถ้าเฮาบ่อยากกินหนู เฮาต้องไปเฮ็ดอิหยัง เล่นเกมหยังนะบ่าวหยอง
แอดหยังก็
VMAX
VMAX
168
168
แอดเข้ามาเลยครับ พี่น้อง
โอ้ มันยังบ่ฮ้อนตัวนี้
ไม่ บ่ทันฮ้อนเลย
ครับผม
นี่ครับ
ลืมจุ่มทั้งตัวครับ ทดสอบเบิ่ง
บรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ ผู้ใดอยู่บ้านเฉยๆ กันนี่ครับ หารายได้พิเศษ แอด VMAX 168 ครับ แอดไปเลยครับ
มีเกมหลากหลายให้เล่นนะ
มีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับ ครับผม โอนไว จ่ายไว
แต่บ่มีอย่างเดียวครับ
นี่นะครับ ตามคลิกข้างล่าง ตั้งตามอหย่างนะ
ตามไอ้ข้างล่างเลยครับ
ตามข้างล่างเลยครับ
ครับผม
<laughs> บ่าวหยองว่าตามข้างล่างอย่างเดียวครับ
นี่ครับ ถอนขน ขนหนู
ถอนขนหนูครับพี่น้องเอ้ย
หนูอิหยังมันอยู่จังซี่เนาะ
แต่ว่าถ้าบ่ใส่ถุงมือก็ถอนบ่ได้นะครับ ต้องซื้อถุงมือมาใส่เอง
โอ้ อ๋อ ถุงมือนี่กันฮ้อนบ่บ่าวหยอง
งาน
ตัวนี้กันลื่นครับ
กันลื่น
ครับ มันก็ถอน มันก็หลุด
เนี่ย ท่านผู้ชมมาทางปุ่นคือ
แต่ถอนแล้วมันสิส่วงเลย
ยังเอานำเขาอยู่
โอ้ ได้หนูตัวเดียวนี่สมไฟก็หมกใหญ่ครับ
กันนั่นเด้ ไอ้บักน้ำมันนั่นนะ สิต้มใส่บักน้ำ
ต้มใส่บักน้ำ
ครับ
เอา
ให้บักน้ำ
แซ่บๆ เลย
นี่เด้ นี่
อ่ะ เดี๋ยวปล่อยให้บ่าวหยองถอนขนหนูก่อนครับพี่น้อง
เขาเอิ้นหยัง
เอาละครับคุณผู้ชม โอ้โห ตอนนี้ครับ บ่าวหยองก็เริ่มเฮ็ดหยังนี่ ลนขนหนูบ่ บ่าวหยอง
อ่อมหนูครับ อ่อมหนู
สิอ่อมหนูแม่นบ่คืนนี่
เคยเห็นหม่องใดมาก่อนบ่ เบิ่งหนูใหญ่
เอ้า อ่อมหนูเฮ็ดจังซี่บ่
ครับ อ่อมหนูครับ
บ่แม่นสิสุกแล้วบ่น่ะ
แม่นครับ อ่อมหนูครับ อ่อมหนู
โอ้ย แม่นบ่เนาะ
โอ้ย
ครับ นี่ครับพี่น้อง
อ่อมหนูครับ อ่อมหนู
มาอยู่ท่งอยู่ท่า ถ้าอยากอยู่บ้าน อยากได้เงินต้องแอดวีแม็กเข้าไปครับ
เนี่ยก็ 168
แอดวีแม็ก 168 ครับ ตามลิงก์ด้านล่างครับพี่น้อง แอดเข้าไปเลยครับ
นี่ครับ อ่อมหนูครับ
อ่อมหนูครับมื้อนี้ นี่ อ๋อ สิอ่อมบ่ บ่าวหยอง สิอ่อมหรือสิผัด
อ่อมครับ นี่
อ่อม ผักก็มีครับ โอ้ ได้ผักแล้ว โอเคครับพี่น้อง ตามไปครับ
นี่ครับ
อ่อมเพี้ย อ่อมเพี้ยหนู
โอ้ อ่อมเพี้ยหนู
ลำไยครับ
โอ้ กินน้ำลำไยเข้าไป เออ ครับพี่น้อง มื้อนี้ค่ำคืนนี้อยู่นาบ่าวหยองครับ หลังจากที่บ่าวหยองเพิ่น
เกี่ยวข้าวเสร็จครับ
เกี่ยวข้าวเสร็จครับ
โอ้
ก็เลยนั่งเล่นกันอยู่นี่ครับพี่น้อง
ข้าวปีนี้ โอ้ ภูมิใจแฮง
ข้าวปีนี้บ่าวหยองว่าภูมิใจแฮง ได้หลาย เออ
เป้า เกินเป้า
ได้หลายเกินเป้าเพิ่นว่า
ครับผม
ปกติได้สามกระสอบ ปีนี้ได้ห้ากระสอบเนาะ
ครับ ก็เลยเลี้ยงหมู่พี่ๆ หนู อ่อมหนูครับ อ่อมหนู
อ่อมหนู โอ้ อันนี้ผู้ใดมาซอยแบกข้าวนี่คืออ่อมหนูให้กิน
ครับ เลี้ยงเลยครับ เลี้ยง
เลี้ยงหนูตัวเดียวเนาะ
ครับ
บ่แม่นหมูนะครับ หนูครับ
หนูตัวใหญ่ครับ หนูตัวใหญ่
หนูตัวใหญ่ครับ
ครับผม
โอเคครับพี่น้อง ตามไปครับ
หากะอย่าแย่งกันเด้อ
นี่ครับ เอาแบบลูกทุ่งเลยครับพี่น้อง อยู่กลางทุ่งนาครับ นาบ่าวหยองครับนี่ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวสิทำการหยัง อ่อมหนูบ่
ต้มปลา
ฮะ ต้มปลา <laughs> ต้มปลากระป๋อง <laughs> บ่าวหยองว่าต้มปลา ปลากระป๋อง เดี๋ยวอ่อมหนูครับพี่น้อง
หนูตัวเดียวนี่นะ
หนูตัวเดียว หนูหนึ่ง
หลายเนาะ
หนูหนึ่งตัว ผัก 10 ไร่
หม้อบักใหญ่
หม้อกับหม้อบักใหญ่
หนูก็ตัวใหญ่เลยนะ เทหนูลงไปครับ
โอเคครับ ใส่หนูไปแล้วครับพี่น้อง
บ่ต้องโคเล่มันครับ
มันสิคาว
มันสิคาว
คาวเดียวเบิด
อ่ะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งครับพี่น้อง อ่ะ ครับพี่น้อง บ่าวหยองใส่ผักแล้วครับ โอ้ย ผัก 1 ไร่ หนูหนึ่งตัว เอาเข้าไป เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อน โอ้ มาตรฐานครับพี่น้องเอ้ย ค่ำคืนนี้อยู่นาบ่าวหยอง ผัก
ย่านพี่น้องบ่อิ่ม
ผักนี่เบิดสวนครับพี่น้องนี่ บ่าวหยองนี่ใส่ผักเบิดสวนครับ แต่มีหนูตัวเดียวนะครับ
จะกลายเป็นแจ่วฮ้อนหนูเลยไป
โอ้ เป็นแจ่วฮ้อนหนู เอาจังซี่เลยบ่
กับผัก ไอ้ผักหยัง
อ๋อ
ผักแจ่วฮ้อน โอ้ หลายบ่ได้ เฮาเน้นผัก กินผัก โอ้ ว่าเลยว่าหาตอนบ่พอ
หาตอนบ่พอแล้ว กินผักเนาะ เพื่อสุขภาพ
ครับ
เพื่อสุขภาพครับ
แล้วพี่ต้องตับตอนมุน
บ่ โอ้
อันนี้เป็นตอนแล้วนะจ๊ะ
ก็สงสารแต่บ่าวเกตหั่นแหละ บ่าวเกตคนเดิม
เดี๋ยวกลับไปตบบาด
แต่หมูก็ยังเห็น
โอ้ย โหดแท้
ตบบังหูเจ้าของตัว กูจะได้ยินเมียกูด่าเด้อ
แซ่บนะบ่าวหยอง แซ่บนะ
โอ้ย คันผมเมามันเป็นจังได๋ มันเดือด
แซ่บอีหลีนะ
แซ่บครับ คือแจ่วฮ้อน
คือแจ่วฮ้อนอีหลีบ่ เอา เอา บ่าวตั้มซิมเบิ่ง
บ่เคยตีเมีย แต่ว่าเว้าเสียงดังซื่อ
ๆ แจ่วฮ้อนหนู
นั่นแหละ ก็อย่าสะไป เพราะว่ากู
แจ่วฮ้อนหนู
อยู่นิสัยคน แต่อย่าไปเฮ็ดเขาเถาะ มันเป็นกรรมเป็นเวร
บ่เคยเฮ็ดดอก มีแต่ขามัน
เอาล่ะเด้อครับพี่น้อง
มันคือแจ่วฮ้อนมันอยู่นี่
มันคือแจ่วฮ้อนอีหลีน่ะ ว้าย
มันมีสูตร
โอ้ มีสูตร สูตรบ่าวหยองครับ
ครับ
แจ่วฮ้อนหนูครับ เป็นจังได๋น้อมาที่นี่
แต่เตะยังบ่หันเตะเลยครับ
หาหยัง
โอ้ย ครับ อันนี้เมนูรอบดึกครับ อยู่นาบ่าวหยอง มาเกี่ยวข้าวบ่าวหยองแล้วก็นี่แหละครับ
เว้า
เหลือวุ้นเส้น
เฮ็ดเว้าเสียงดังเนี่ยบอกให้
แม่น
นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ อันนี้เขาเอิ้นหยังบ่าวหยอง
แจ่วฮ้อนหนูครับ
แจ่วฮ้อนหนู ครับ ไม่ จังซี่วะ เอาละครับพี่น้องเอ้ย แจ่วฮ้อนหนูบ่าวหยองครับ
โอ้ย ไผเห็นอยู่ว่านี่เอิ้นอีหยังกับหม้อหนึ่งตั้งเธอเลยอยู่
จักแล้ว จักสิเอิ้นว่าต้ม หรือสิเอิ้นว่าอ่อม หรือสิเอิ้นอีหยังนี่ บ่าวหยองว่าจอน แจ่วฮ้อนหนู แจ่วฮ้อนหนู
เขาเอิ้นว่าจวงจาม
ครับพี่น้อง นี่ครับ เมนูเด็ด ยำปลากระป๋องครับ คืนนี้ครับพี่น้องเอ้ย อยู่ทุ่งนาครับ
อาหารทะเลครับ
อาหารทะเลครับ มีฮอดอาหารทะเลด้วยครับ อยู่ทุ่งนานี่ บ่ธรรมดา
อาหารปลา อาหารทะเลมีเบิด
นี่
โอ้ย ขอโทษนะครับ มาซ่าผักครับ บักแตง
อ่ะ อุ้ย เอามาหยังนี่
บักแตงครับ
บักแตงหยัง อันนี้หนองน้ำ
บัว โอ้ย บ่ฮู้แล้ว ย่างไปนำกระแทกลาวมาเลย นึกว่าบักแตง
อันนี้ก็หวาน หวานไม่เป็นแชนแนลเด้อครับพี่น้อง
โอ้ย นึกว่าบักแตง อู้ ขอโทษเด้อ มันจะไปลักของเขามาแล้วเนี่ย
ไปลักของเขามา
ซะบ่
โอ้
เห็นว่าในกระแทกนึกว่าบักแตงจริง
เอาไปคืนเขาเด้อ เอาไปคืนเขา มันกินบ่ได้เลยนี่ มันดิบอยู่ เอาต้มให้สุกก่อน
ไปบ่ได้ดอกครับ ขวนขาดละบาดเนี่ย อย่าบอกบ่าวหยองเด้อ
เอาละครับพี่น้อง เลอะ อุ้ย ฮ้อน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  บ่าวหยอง
โอ้ จับหู
โอ้ย หม้อหนึ่งครับพี่น้อง นี่หนู หนูหม้อหนึ่ง เออ
บรรยากาศลูกทุ่งครับ
บรรยากาศอยู่ทุ่งนาบ่าวหยองครับพี่น้อง มื้อนี้
หนาวก็หนาวครับ สุมไฟนั่ง
หนาวก็หนาวนี่ เบิ่งสุมไฟผิงกันครับ
ตอนนี้อากาศลบ -0
ครับ มึงจากไอก็ฮู้ครับ
-0 โอ้ย เบิ่ง หนาวแฮง
อากาศติดลบเบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย
หนาวแฮง
ไอมันออกครับนี่ อากาศมันติดลบนะครับ
เริ่มเกาะแล้วครับ
โอ้ บ่าวหยองว่าอากาศมันติดลบครับ เบิ่งควัน เบิ่งควัน ไอหนาวเด้อครับนี่ บ่แม่นไอฮ้อน ไอหนาวครับพี่น้อง
โอ้โห แม่งคือหนึ่งเกาะ แม่งคือหนึ่งเกาะ
แม่งคือหนึ่งเกาะ โอเค โอ้ย จวดนำกันเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ มีบ่าวหยองว่าอิหยังนะบ่าวหยอง
มันก็นิ่งครับ
ให้น้ำปลา
บ่ นี่นี่ไหม ไอ้หนูนี่ อิหยังนะ
แจ่วฮ้อนหนูครับ
แจ่วฮ้อนหนู อ๋อ ครับพี่น้อง แจ่วฮ้อนหนูในกันเด้อครับพี่น้อง มีฮอดยำปลากระป๋องครับ
ยำตะไคร้ ยำตะไคร้
ยำตะไคร้ใส่ปลากระป๋อง สูตรบ่าวตั้มเฮา
สูตรนี้เฮาต้องเทลงครับ นี่ครับ หม้อใหญ่ๆ ครับ นั่งกินอยู่สามสี่คนก็แซ่บ
โอ้ย นั่งกินอยู่สามสี่คนนี่ต้มหม้อบักใหญ่นะครับ อันนี้ผัก 1 ไร่ หนูหนึ่งตัวครับ
ครับ อันนี้ก็กินได้เด้อครับ
กินได้อยู่บ่
ครับ
มันดิบอยู่เด้
บอกน้ำ น้ำเลยครับ
บ่าวหยอง ซ้อนมีจักอันเด่น
มีหลายครับ
มีหลาย คือเอามาสองอัน คือเห็นว่าซ้อนหลายกว่าอยู่วัด
เห็นคนสองคน
ตอนนี้เห็นคนสองคน
บ่ได้วางเลยครับซ้อน
เอ๊ะ บ่าวเกตเฮานี่แหม เป็นจังได๋ โอ้ย
ถ่ากินข้าวอยู่นะเมียหาย
โอ้ ถ่ากินข้าวเมีย ถ่ากินข้าวเมียหายแล้วนะ
ฮะ
กับแกล้มสุกก็ตื่นเลยเนาะ
นี่ก็
เป็นจังได๋บ่าวเกต
แซ่บเลย
แซ่บนะ
แซ่บเสย
ยำตะไคร้แห้งสุดยอด
แซ่บเสยพี่น้อง
บ่ให้พริกนะ
บ่มีถ้วย
อันนี้ยัง บ่าวเกตเฮานี่แหม เป็นจังได๋ โอ้ย
ถ่ากินข้าวอยู่นะเมียหาย
โอ้ ถ่ากินข้าวเมีย ถ่ากินข้าวเมียหายแล้วนะ
ฮะ
กับแกล้ม
โอเคครับพี่น้อง มากินด้วยกันเด้อครับผม คลิปนี้จบส่ำนี้แหละครับผม เป็นจังได๋บ่าวเกต
แซ่บเลย
แซ่บนะ
แซ่บเสย
ยำตะไคร้แห้งสุดยอด
แซ่บเสยพี่น้อง
บ่ให้พริกนะ
บ่มีถ้วย
อันนี้ยัง